สวัสดีครับ ผมนายวิเชียรม่วงโพสีครับ อยู่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 15 ฉัตรหวายนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ตามโครงการแล้ว โดยเฉพาะพื้นที่ในหมู่บ้านผมนะครับ เป็นพื้นที่ลาดยางนะครับ ทางคอนกรีตนะครับ ก็ไม่มีไหล่ทางที่จะสามารถปลูกผักสวนครัวได้นะครับ ตามโครงการได้ก็จะมีพื้นที่เป็นบางพื้นที่อย่างที่เห็นนี้นะครับ ที่จะสามารถปลูกผักพื้นครัวได้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับ เป็นฤดูแล้งฝนฟ้าตกไม่ต้องตามฤดูกาลทำให้เราต้องหันมาปลูกผักสวนครัวกินให้ครบ 30 ชนิดนะครับ พวกเราก็จะมาร่วมมือกันปลูกผักนะครับ สร้างความมั่นคงทางอาหารพร้อมกันนะครับวันนี้
ตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้ารีบไปที่แปลงผักน้อยต้องหมั่นคอยรดน้ำทุกวัน พรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อให้ผักงอกงาม ทั้งเช้าและค่ำดูแลอย่างดีเฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน ผักบุ้งไปฝากคุณย่า แตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้คุณครู และเพื่อนๆทุกคน คุณตาคุณยายพ่อแม่พี่น้องอย่าบ่นอย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน ก่อนจะนอนก็คิดถึงวันที่ได้สุขใจวันที่มีผักไปให้กินกัน หนูอยากจะเห็นทุกคนรอบบ้าน มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ลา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 
มีผลผู้คนรักกันเฮ้